ตอนนี้พายุมาแต่ทางฝั่งพุ่นนะทุกคนจนว่าบ่เห็นหยังเลยฟ้าพุ่นเนาะเพิ่นได้จับอันเต็นท์ไว้อยู่เนาะเพราะว่าลมมานี่ต้องปลิวแล้วเลยเต็นท์ในมื้อนี้นะ เสียงแหงเนาะทุกคน อุ้ย อุ้ยอุ้ย ฟ้าเดือดสุ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกิดเดือดขึ้นนะทุกคน อุ้ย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 ฝนมาแล้วอุ้ย อุ้ย บึ้งบางคนเก็บเครื่องเอาบ่ทันเลย ไม่สูมาเก็บตกอุ้ยมาเก็บตกว่ะอุ้ยอุ้ยมาเก็บตกอุ้ยอุ้ยอุ้ย ล่าสุดมาเก็บตกแล้วจ้าอ๋อตกเม็ดใหญ่ซะด้วยทุกคนคุณน่ะ มาเก็บตกพี่น้องคุณน่ะปอ ปอนมาไกลใหญ่ ปอ พี่น้อง สบายดีทุกคน
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกคนเด้อ
สบายดีกันยามแรงๆเนาะตอนนี้น้องบอมน้อ่งยูหลัง
แม น
หลังจากที่ไปทัศนะอ่ามือที่สองมาเนาะเราไปฝากกัน
อายอน
ไป <laughs> อันนี้ก็คือเพื่อนน้องแฟดเองเนาะทุกคนเขาสิพากันไปลิ้นแคมของนั่นเองหรือว่าลิ้นอยู่อัน
แม่น
เอออย่าเลยหัวกู
<laughs> เขาสิไปลิ้นอยู่แคมของเนาะก็คือบรรยากาศยามแลงอยู่อ่าริมโขงฝั่งไทย่ลาวเนาะทุกคนเพิ่นจะมี
แม น อันแนะนำตัวได้อันนี้ชื่อหยัง
สบายดีชื่อยังคำเด้ออยู่ห้อง เอช ที เอ็ม สองหนึ่ง
ปา
<laughs> ตามห้าถ้าจะไปประกาศที่ตามห้าได้ยี่ห้องเดิมนี้นะ
ห้องแค่ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งก็ยังวะ
สองหนึ่งเด้อสองหนึ่งมื้อนี้
เออหนึ่งหนึ่งว่าซั่น
ยังสิครับไปปีหนึ่งไปทุกคนแล้วมื้อนี้สิพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศอ่าการมาลินอยู่เลอ่าริมโขงให้ทุกคนได้เบิ่งกับเพื่อนๆเนาะก็เป็นการมาอ่าครั้งกับอิดเลยแหละกับเพื่อนๆเนาะน้องบอมเนาะปกติเราก็สิมาอยู่สองคน
แม่น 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 แต่ปีใหม่พุ่นเลยเนาะได้หลายเดือนได้ที่เฮาบ่ได้มาเนาะปกติเฮาก็มาได้สองคนเนาะสุดนี้เฮามานำหมู่คู่เนาะอุ้ยมาเด้อ
รถรถมามาเด้อว่าซั่น
คือบ่ออก คือบ่ออกนั้น
ลีกรถแด้ลีกรถแด้สู้รถต่ำบ่ได้ไปทำได้นะ
สามแปดเลย
โอ้ยมาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง
แม่นวะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หมู่คู่เขาจะไปนำกันมื้อนี้เนาะก็คืออ่าเวียงเพิ่นใส่เกิบส้นสูงมาเนาะหมู่คู่แต่ละคนใส่ใส่เกิบอันส้นสูงมาหมดแต่ว่าเปลี่ยนเกิบเนาะ
อันนั้นน่ะ
แล้วก็เวียงหันบ่มีเกิบเปลี่ยนก็เลยว่าพากันเว้านำกันอยู่ว่าสิบ่เจ็บตีนบ่เกิบส้นสูงแท้สูงวะ
เปลี่ยน
เออห้านค้ากับบ่ไกลหลาย ไป อันที่เฮาไปทัศนะมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะทุกคน
ได้เนาะทุกคน
ไป
ตลาดนี้เนาะ
แม่นนะ
จะมีตลาดนัดเนาะทุกคนก็คือตลาดนัดหรือว่าเขาเอิ้นว่าเดี๋ยวก่อนอ่าสวนเจ้าอนุ
ส่วนเจ้าแมนส่วนเจ้าไป เดินทาง ปูทักทายกล้องได้ไหมปู รถต่ำซะเนาะรถต่ำซะเนาะทักทายกล้องได้แม่ ไปเออไปแม่รถต่ำหัวเลย ห่วยจูงแค่ไหนได้สู รถนี่กระหลายแท้วะ ตอนนี้ห้านเพิ่นกำลังแบบกำลังเปิดเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงปลายห้าโมงเนาะห้านกำลังจะเปิดเนาะทุกคนกับบางห้านก็เอาล้อมาปะไว้ก่อนเนาะยังไม่ได้เอาเครื่องมาตั้งเทื่อ เอาไปทางใดแท้ ไปทางนี้ก่อนปะ ลายห้านอยู่ยังบ่ทันเปิดเพราะมันยังแดดอยู่
ก็คือตอนแรกค่ะว่าสิพากันไปเลาะอยู่อ่ะ อยู่แคมป์ของกันเนาะทุกคน แต่ว่ามันยังฮ้อนอยู่เนาะแล้วเราก็เลยว่าพากันมากินนะ มากินเด้อเขาเอิ้นสุ
มากินของของเย็นของเย็น
เออมีเสียก็มีเสียซะนะ แซ่บว่ะ คอตูดเด้อแม่ตู่คือว่าจะได้กินกับบ่ฮองบ่ได้ก็ได้บ่มีแล้วบ่กินกับบ่ฮองเออ <laughs> ออเดอร์อีกก็ได้ เนาะเราก็สิพากันมากินอ่าให้เย็นๆหน่อยนึงก่อนจึงไปเลาะเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาหาแต่ย่างมาแต่อันบ่อนไปทัศนะพุ่นฮ้อนให้ฮ้อนมาพัดมาเลาะอยู่แคมป์ของอีกนะก็เลยว่ามาเติมพลังด้วยความเย็นก่อนเนาะ ป้าสะอ่อนเด้ แปลกประหลาดแหละสุมเจ้าเฮาพากันมาเลาะอันแคมป์คลองเทื่อเดียวมึงไหมทางล่างมันคืมบึ้งฝนสิตกทำหัวเราละตอนนี้นะ ตอนนี้บึ้งฟ้าคืมแม่คืมว่าเนาะทุกคนมึงไหมฝนฝนสิตกเนาะตอนนี้ก็ได้แต่ว่าก็ยังบ่ทันเป็นหยังเนาะทุกคนฝนบ่ตกเฮาก็ย่างไปเลาะต่อได้เนาะที่พาทุกคนไปเลาะบึ้งบรรยากาศก่อนเนาะเพราะว่าเฮาหากก็กินอ่ะกระแลมออกมาเมื่อกี้นี้พอดีฟ้ากระบดแล้วเฮาก็สิพาทุกคนมาย่างเลาะบึ้งบรรยากาศอยู่แคมป์ของเนาะทุกคน ทางนั้นก็สิเป็นฝั่งไทยเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นฝั่งลาวเนาะทางนี้เนาะ กะบ่อนนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกบ่อนนึงเลยเนี่ยน้องบอมเนาะเพราะว่าคนมักมา
เฮามาเที่ยวช่วง
เพราะว่าเป็นเขาเอิ้นว่าตลตลาดมืดตลาดกลางคืนหรือว่าอัน
ตลาดนัดหรือว่า
เมนตลาดนัดประมาณนี้นะทุกคน มีเครื่องขายอ่ามีขายเครื่องมีขายของกินก็สิประมาณนี้เลยเนาะโซนเด็กน้อยอินก็สิหลายอย่างสินะทุกคน จุดนี้เป็นจุดเด่นเลยแหละเนาะของนะของอันคันว่ายามกลางคืนแล้วจุดนี้เป็นจุดเด่นของนครหลวง
โดนเราบ่ได้มา บ่จุดสีหอมสีหอมจุดเด่น
จุดสีห้องในของลิ้น
เออเขากิน
เออของ <laughs> ของลิ้นว่าซั่น
เฮามาเที่ยวช่วงเศรษฐกิจเงินเงินแบบเงินบาทพุ่งสูงคนตอนนี้นะ แบบว้า เงินแบบ
อ่ะบึง
หกแสนเกือบเข้าเจ็ดแสนละตอนนี้นะ
แต่ก็บ่ได้กล้าซื้อหยังเลยเนาะทุกคนพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ เพราะว่าเครื่องของอีหยังก็แพงช่วงนี้นะ แพงเข้าไปห้านอาหารนี่เงินบ่บ่มีเงินถือฮอดหนึ่งแสนกีบนี่สิบ่ได้มีหยังเออสิบ่ได้กินหยังอะได้ทุกคนแต่
อ้าว
ต้องถือเงินมาหนึ่งแสนกีบนี่
ฝนสิบ่ตกลัดคำพาวะ มึงแม่ตกมาได้อยู่ฝั่งไทยหั่นน่ะ
เออ บ่ฮู้เด้น่าจะตกละเบิ่งหั่นฟ้าครึ้มขนาด บรรยากาศอยู่แคมป์ของก็สิประมาณนี้เลยเนาะทุกคน ว้าว เหมือนแบบบุญเลยเนาะทุกคนเป็นบุญบ้านเลยนี่นะ บรรยากาศได้ฟีลแฮงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ่อนลิ้นของเด็กน้อยเลยเนาะ มีสิงซ่าสวรรค์แล้วก็สัตว์ปุ่มเป้าเนาะ แล้วก็รถซิ่งสไลเดอร์เนาะครบจบอยู่บ่อนนี้บ่อนเดียวเลยนี่แล้วก็เพิ่นยังมีการเปิดอ่าบูธอยู่ด้วยเนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้ย่างเลาะนี่เนาะทุกคน ว้าว เป็นตาแซ่บขนาด อ้าว สาวน้อยขายน้ำ <laughs> เอ้า อาหารการกินหลายแฮงเนาะพุ่นน่ะฮาดฮะ
อันนี้เป็นบูธเลยนี่
อันนี้เป็นบูธอาหารเนาะถูกไหม ของกินหลายแฮง
ก็น่าจะมาตั้งข้างลง
แม่น
มีครบเลยเนาะ
มีตับมีสะนม มีครบทุกอย่าง พายุเริ่มมาแล้วทุกคน ไปบ่สู่สู่บ่ย้านอันนี้ตัดคอวะ ตอนนี้พายุกำลังเริ่มมาทุกคนพุ่นน่ะเบิ่งทางริมโขงทางฟังคุณฮ่าไป โอ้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 จับเต้นไว้ดีๆเด้อเฮานี่นะนี่ก่อนเด้อเจออุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ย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 คุณน่ะอุ้ย
บ่มา
โอ้คนแตกตื่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวเด็กอุ้ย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 ประสบการณ์แรกอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน
โอ้ยฟ้าไปใส่ไปเลยว่ะ
อุ้ย อ๋อปืนบุญอ่ะไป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 ก่อนตัวตัวมันมาทามูแต่มันไปไปกันมู่
คนงูเขาไป
หมดยานะโอ้บุญอ่ะ
ไปไปอยู่บนลงๆเอาไปบนนี้มันเสี่ยงอ่ะ
ปะ
ย่านมัน
คุณนะอู้พายุมาแต่เก็บของฝากคุณน่ะ อ๋อคุณน่ะทุกคน แต่ว่าตัวจริงนี่บ่เห็นเนาะทุกคน เอ้ยบ่อยู่ในกล้องนี่บ่เห็นแต่ว่าตัวจริงนี่เห็นชัดเลยเนาะว่า พายุกำลังมาคุณนามาทางฝั่งฮันเดียวเนาะคนฝั่งไทยเนาะพายุกำลังเริ่มมาทางฝั่งไทยตอนนี้แต่ละคนจับเต็นบ่อยู่แล้วตอนนี้นะเครื่องของสะทุกคนแตกตื่นเลยเนาะ ฮะ อันเดียวก็ได้ซอดได้ซอดสู้แลนปะคุณมาทุกคนเลยบ่มีท่าจะคนเบิ่งตอนนี้ <laughs> ว่าคือแต่ละคนจับเต็นจับหยังไว้อยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้คือพายุบ่ฮู้ว่าสิมาตอนใดทุกคน เสี่ยงนี่ตอนนี้ตอนนี้หันหยุดแล้วตอนนี้นะจักน้อยนี่มาอีกนี่เพราะว่าทางฟ้าคุณนี่บึงทางฟ้าคุณเนาะทุกคนกำลังมาแต่พูนพายุน่ะ
เข้ามาเข้ามา
อุ้ยฝนตกบ่ทางคุณนะทุกคน ฟ้า ตอนนี้พายุมาแต่ทางฝั่งคุณนะทุกคนจนว่าบ่เห็นหยังเลยฟ้าคุณเนาะความว่าหมุนกุบเลย คุณนะ บรรยากาศตอนนี้คือเครื่องของฝนลมมาบาดเดินนี้เครื่องของปิวซะเลยเนาะทุกคน ว้า มึงตัวนี้จับอันเพิ่นได้จับอันเต็นไว้อยู่เนาะเพราะว่าลมมานี่ต้องปิวแล้วเลยเต็นในมือนี้นะ เสียงแหงเนาะทุกคน คุณนะห่างคุณนะ ฝั่งคุณแล้วแม่นฟ้าลมแหงขนาดเลยทุกคนบึงบึงต้นไม้อันปิวนะ บรรยากาศตอนนี้คือแบบ เสียงมากเลยทุกคน นี่มาแล้วฝนมาแล้ว บรรยากาศตอนนี้คือแบบคึกคืนแหงเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าฝนกำลังสิตกบึงคนกะที่มาในมือนี้ก็อาจจะผิดหวังแด่บางคนที่ตั้งห้านก็ผิดหวังอย่างหนักเลยเนาะเพราะว่าทุกคนก็ต้องขาดทุนแน่นอนที่จะได้ปิดห้านไปแบบนี้นะทุกคนนี่ ฮะ
ยิ้มมาเขาบอกให้ไปเอาน้องมึงว่าสั้นบอกให้เอาเสื้อผืนมัดมึงไว้
<laughs> หมู่นกแวดยานน้องยูปิวนะทุกคนเพราะว่าน้องยูแต่ตัวน้อยก็หมู่ในแกง มึงแต่ละคนก็เป็น ปรึกษาหารือกันสู้สิไปซื้อตอนนี้ก็ได้ <laughs> มาแล้วฝนต้องตกนี่นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝนมาแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปิวคักปิวเน่ อุ้ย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  สุมเจ้าเฮ้ยนะสิไปยังเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบี้ยงรถที่ต่ำรุ่นนี้ว่าเอ็นอย่างก็ทุกคนไปวัดก่อนไปวัดก่อนเลยเนาะ อุ้ยฝนฝนฝน อุ้ย อุ้ย บึ้งบางคนเก็บเครื่องเอาบ่ทันเลย
ไม่ตูมาเก็บตก
อุ้ยมาเก็บตกว่ะอุ้ยอุ้ยมาเก็บตกอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเก็บตกอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมาเก็บตกอุ้ยสมเจ้าคุณน่ะอู้มาเก็บ นี่นะ นี่นะทุกคนมาเก็บตกเนาะตอนนี้ อือหือ ล่าสุดมาเก็บตกแล้วจ้า อ๋อตกเม็ดใหญ่ซะด้วยทุกคนคุณน่ะ มาเก็บตกพี่น้องคุณน่ะปอ ปอนมาไง ปอ พี่น้อง เอาไปอยู่เลย คุณน่ะ ตอนนี้มาเก็บตกมาอย่างบ่เบิ่งรถแด้ ฮะ ปะโท คุณน่ะ ปูปั๊มปูปั๊ม จากที่มาแล้ว มาบาดเดียวเลยเนาะ
ฟ้าฝนบ่ตกแต่ว่ามันเก็บตก
ปู มึงสภาพแต่ละคน มึงสภาพ เป็นยังไงบ้างบอกแล้วว่า บอกแล้วว่าพายุที่ตกคนเดียวกับเสือยังมาเลาะแคมคลองเอง
เมื่ออยากมาเป็นหมู่
เก็บมากินไหมมู เก็บมาเก็บมากินมึงดู
เย้เอาเอาปาก
นี่อาปาก มากน้อยเลยเมื่อกี้นี่มากยู่ยู่เลยจนพอกับมีคอนหมดโปพี่นะทุกคนมาเก็บตกนี่นะ
เขาจะเล่นนี่เหรอยังไง
ก็อยู่นั่นว่าเป็นเถอะ
น้องไม่ตูเป็นห่วงมึงนะน้องมึงเด้น้องมึงเด้
ถูกไหมเออบันนี้ฝนมาแล้วบันนี้นะ
ไปเอาน้องมึงไหม
อะไรยืนก็โมคนเดียว
กูยืนอยู่ประตูนี่มัน มันโฮมอยู่ประตูหันกูละท่ายรถซื้อรถไปบ่มาอู้มาแล้วบันนี้นะ สู้ๆ เขาปลอดภัยแล้วเขาอยู่ในวัด <laughs> เขาปลอดภัยแล้วเขาอยู่ในวัด
ตกลงเข้ามา
เออ มักเฮ็ดตกประมาณสิบนาทีนี่แหละเนาะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเสาแล้วเนาะ
เออ อีอยู่ในผู้เลยกะ
ตอนที่มีอันมากเห็บตกเนาะทุกคน
มันมาเทื่อเดียว
มากเห็บตกแล้วน้องน้องยูนะอยู่ต่างหากหมู่นะ
น้องมันแด้มันเอาลูกมันมา
หมู่เป็นห่วงว่าน้องยูบอันมาแฮนรี่อยู่อัน
นี่
โฮม
คลิปกันอยู่ปากกัน
เขาบอกเขาอีก มูซอกหาอยู่
หมู่ละซอกหาอยู่หมู่แล่นมาก่อนละตัวเองนี่ตายทุกคนมึงไหมน้อยๆหนึ่งไหมตายลูกมาตากมาตากฝนสำเนาะว่าที่มาอีกคักๆพัดมาตากฝนสำเนาะมักเห็บปักตกอีกเนาะโอ้บไดยินซ้ำ <laughs> กลางที่มาลินคักๆพัดฝนตกโอ้
เยอะ
ฮะ
เป็นยังไงมาอยู่วัดปลอดภัยบ่
ปลอดภัยแล้วอยู่วัด
ปลอดภัยแล้วมาเก็บบ่ตกแหงอยู่นอกมาเก็บตกแหงได้
อยู่อยู่นั้นตกแหงเลยเมื่อกี้น่ะ
ว่ามีกี่ตนเพิ่นเนาะมาตั้งฮานแป๊บเดียวนึงก็ติด
สภาพเหมือนมาตกน้ำวัดที่
เฮงก็มาตกน้ำป่าตกป่าคางโคก
เป็นครั้งแรกเลยที่มักเห็บตกเนาะทุกคนที่น้องแฟดอยู่เวียงจันทน์แล้วมักเห็บตก
มันมันบ่เห็นงู
สู่บุงแม่บุงแม่หัวเด้หัวว่ามักเห็บตกครั้งแรกแล้วว่าหัวจนเจ็บท้องแม่สุดาไปบ่เคยหัวเด้ว่า
พ่อพ่อบอกโดนพ่อได้
วีวีเอามาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดูล่าสุดมีคนหัวน้องบอมรูปนี้เนาะหมู่เก็บภาพตกบรรยากาศมักเห็บตกได้แล้วหมู่หมู่หายได้แต่ละคนนะคนน้องบอมเจอเจออันรูปแบบเพ้อทุกคนเนี่ย
เฮ้ย เอาลบแม่
น้ำตามันคาร่าคุณจะไล่
บ่ได้เด้อทุกคนหัวน้องบอมบ่เดียวอันผู้อันผู้ดราม่าเลยลบแม่ลบแม่อันผู้หัวควนแล้วจนจนมักคลาล่นพุ่นนะ
วีลบแม่ พูดยังมาบูลลี่พวกอะไรแน่เลย
ตอนนี้ก็กลับมาสู่สภาพปกติแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ท้องฟ้าก็เริ่มป้อนปลอดโปร่งขึ้นแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ครึ้มปิกเลยบัดนี้ก็เริ่มอ่าแจ้งออกแล้วเนาะ เฮาก็สิพากันไปเลาะเนาะบัดนี้เนาะ นี่ไปเลาะคือเก่าพี่น้อง โอ้เมื่อกี้นี่เพิ่งสภาพหลังฝนตกเนาะอันนี้เนาะ หลังฝนตกแล้วแต่ละคนเกือบเอาชีวิตบ่รอดเนาะ คันว่ามาเก็บตกโดนนี้บอกกันเลยว่ามีคนบาดเจ็บแน่นอนทุกคนมากแต่ก็มากบางใหญ่เนาะ
อย่าเข้าประตูไปถึงเด้อ
หลังจาก ฟ้าหลัง สู้สู้ฟ้าหลังฝนย่อมสวยเสมอ
ล่าสุดบ่ทันฮอดปีใหม่สิติดน้ำด้วยกันละ ยางค่อยๆเด้อ
อันนี้ก็หลังฝนตกเนาะเพิ่นก็กลับมาเปิดห้านปกติแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าสภาพยังบ่เหมือนเดิม แล้วเราก็ยังบ่บ่ยอมท้ออีกเนาะทุกคนนะเราก็ยังสิสู้ชีวิตอีกสิพากันไปย่างรออีกบัดนี้นะเมื่อกี้ยังบ่ลาบแต่เมื่อกี้นี่ก็ได้
เออแล้วจนสิตายหามาไปใส่ซูมุ่งว่าไปวัด ไปวัดก่อน
ไปพักอันคือฝนตกเนาะพึ่งพาเดี๋ยวบ่ได้ต้องพึ่งพาด้วยอันเผอิญว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่างไปวัดก่อน
มาเก็บตก
เออย่างย่างย่าง
เออเราได้จะฝั่งวัดได้
ป้าบึงห่างพี่นะ แต่ว่าบ่เป็นตะเอาเลยลมว่าซั่นเขาลืมคึมค่ำคุณนะ ป้าเต็นทางพี่จนลม คุณนะพี่น้อง ป้าอันนี้เต็นลมเลยความว่าลมแห้งฮะนะ อืม นะ ลมแห้งเทได้พี่น้อง คุณทางนั้นก็ลมเนาะ เต็นทางนั้น เนาะ อยู่ทางนี้นะ <laughs> หมูเจ้าหายอีกแล้ว คุณนะทางนั้นก็เต็นลม ทางนี้ก็เต็นลมเนาะทุกคนคุณนะ ป้าสภาพ ดีแต่ว่า ฝนบ่แห้งลมบ่แห้งเนาะจังสันละเซ็ตไปหมดเลย ฟ้าหลังฝนยอมสวยเสมอนะทุกคนโอ้ หลังจากฝนตกเนาะ สภาพก็ จะบ่เหมือนเดิมแต่ว่าก็ กลับมาเหมือนเดิมได้เนาะทุกคน เบิ่งแต่ละคนตอนนี้ก็เริ่ม ตอนนี้ก็เริ่มกางเต็นท์ขึ้นใหม่เพราะว่าเต็นท์โตอ่าเต็นท์นี้หันหักลงเนาะทุกคนเต็นท์นี้หัก จะมีอยู่สองสามเต็นท์นี่แหละหักลงเนาะเหลือนั้นก็จับทันเนาะ เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบโอ้
เอาชีวิตรอดในการที่นั้นมาเก็บตก
เฮ้ยอันนี้ไทย
สภาพตอนนี้ก็คือยังบ่ทอเนาะทุกคนเฮาก็สิพากัน เฮาก็สิพากันมาเลาะบึ้งเครื่องอีกเพราะว่ายังบ่ทอนะ บ่มีการท้อได้มาเลาะน้ำเฮานี่ ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มค่ำแล้วเนาะทุกคน นะ <laughs> ซีเอสลีซันนะเธอเนี่ย เห็นบอกคนบ่สำคัญมาฮอดปึ๊บเพิ่นสาดน้ำปั๊บ เอออู้มาจนเคนมี
มูกันสั่นนั่นเลย
เป้าเอาไหมฝนตกนะ จนเราได้เป้าเอาเก็บบ่ทัน <laughs> มันเก็บบ่ทันอีหลีได้เพราะว่ามาไว ฝนมามาวัดเดียวดิพังมากเห็บพังพัดลมพังฝนเนาะ กดติดตามแล้ววี ถ้าบ่กดติดตามแล้วออกไป <laughs> อันนี้คือการโปรโมทได้ทุกคนไม่ได้คือการบังคับเนาะการโปรโมท <laughs> เออผ่านอยู่ <laughs> หนึ่งแต่ละคน <laughs> สู้ชีวิตแหงเนาะ สู้ชีวิตแบบสู้ชีวิตอีหลี
มามึงไปลิ้นอยู่บ้านกู
แต่ก็ยังมีคนมาเลาะอยู่เนาะบึง แต่ว่า อ่า ตอนนี้ฝนเซาแล้วคนก็เริ่มทยอยมาเลาะอยู่คือเก่าเนาะทุกคน ทุกมือนี่ ตอนนี้ก็คือบนนี้นะสิฝนสิแดดส่ำใดก็มีคนมาเลาะเนาะเพราะว่ามันเป็นจุดเดียวที่เครื่องหลายที่สุดเลยเนาะ
ยังไม่หอมเนาะ
จังเป็นหอมเนาะอู้ยมักมี <laughs> สตรอเบอรี่มักมี แพงอยู่เพราะละสามสิบนี่เอาไปอยู่หัน
โอ้ย
น้อยโพดตีบ่ห้าสิบ
แค่นึงมันติ
โอ้แสนหนึ่งพุ่นนะ
สตรอเบอรี่เพิ่นสิมาขายให้เจ้าห้าสิบสองมื้อนี้
บ่มักมีมักมี
ยานอยู่
สิเดอสู่เครื่องไล่สู่ ลีกรถเด้อเด้อลีกรถเด้อเด้อ <laughs> อีปูลีกรถแน่ รถเกาะนี่บ่ได้ลอดต่อได้เอาไปหงอก่อน <laughs> อุ้ย <laughs> เคี้ยวเกือบออกเนาะมึงเนาะ เกือบเนาะ ได้สดแต่ว่ามันจับ <laughs> โอ้ประวัติลายแหง เล็กเกือบเกาะคอเนาะเมื่อกี้เนาะฝากบึ้งฝากบึ้งอันอื่นอยู่เลยบ่บึ้งข้างหน้า ตาสภาพ หลังจากที่เราเลาะไปเลาะมาแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าหกโมงบ่ายเนาะหกโมงบ่ายเก้าใกล้เข้าฮอดเจ็ดโมงแล้วแล้วเราก็สิพากันกลับแล้วเนาะเพราะว่าบ่ค่อยได้เครื่องหยังเนาะเพราะว่านึ่งมาก็คือ อ่า เครื่องเพิ่นก็บ่ทันเปิดหลายคน เพราะว่าเขาจะว่าบางคนก็อ่าฝนตกมาจังซี่นะแล้วปิดไปเลยจังซี่นะทุกคนบางคนก็บ่เปิดเลยจังซี่นะเพราะว่าฝนตกเนาะ แล้วตอนนี้เราก็แม่นแล้วตอนนี้เราก็สิพากันกลับเนาะทุกคน เพราะว่าหิวข้าวแล้วมาแต่ตอนอ่ะสี่โมงพุ่นแหละเนาะบ่เนาะ
มาลิ้นแต่ว่าไปกินข้าวอยู่เหือน
<laughs> มาดิแต่ว่าไปกินข้าวอยู่นะบ่กล้ากินข้าวอยู่นี่เนาะ หลังจากที่เราไปเลาะแคมป์คลองมาเนาะเราก็พากันมาเลาะซื้อเคสโทรศัพท์เนาะปูปูได้จังใดแด้ปูเคสโทรศัพท์ปูได้จังใดแด้
ได้รุ่นเก่า
นี่เวียงเด้เวียงเด้เวียง เวียงได้รุ่นนี้เนาะทุกคนเคสของเวียง ของน้องยูได้รุ่นนี้เนาะทุกคนงามสุดนี่นะของน้องบอมรุ่นนี้
ใช่เลย เหลือไอเดียว
บึ้งบึ้งกบน้องบอมได้แบบสู้ชีวิตมาแหงนะทุกคนถ้าบ่เปลี่ยนมันก็คือแบบมันสิบ่อยู่แล้วนี่นะมึงไหมสู้ชีวิตแหงกบนี่นะ แต่ว่าจื้อง่ายได้ทุกคนน้องบอมมักลืมโทรศัพท์ยุงเหียนนี่มู่เห็นนี่มู่เอามาส่งคืนตลอด <laughs> เห็นหูอันนี้โตอันนี้อันนี้เท่าใด
ตู่มาสัก
สาวพัน อย่าลืมได้ไปกดไลค์ได้กดไลค์กดแชร์เด้อกดไลค์กดไลค์ no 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 กดไลค์ <laughs> ก็สิพากันกลับแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะก็สิพากันกลับเนาะทุกคน เดี๋ยวก็สิพากันกลับห้องก่อนเนาะ ทุกคนตอนนี้น้องยูก็มาฮอดห้องแล้วเด้อเนาะ เฮามาแล้วเฮาก็หิวข้าวนี่เฮาก็เอ็ดข้าวผัดกินเนาะทุกคน อันนี้ก็สิตาใหญ่ก็อันคองเนาะ <laughs> ข้าวผัดนี่ก็ได้เนาะ
แม่นบ่
เฮาก็สิกินหมดนี่แหละทุกคน
เขาฮ้องปากใหญ่กันท้องตาใหญ่กันท้อง
ตายยังกันเนาะ เมาเด้เมาฟาลม
ก็คือ <laughs> ก็คือตอนนี้กลับมาฮอดห้องแล้วเนาะก็พาทุกคนไปเลาะเบิ่งอ่ะแคมของเนาะทุกคน ไปเลาะเบิ่งแคมของว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศโอ้ได้สมใจบรรยากาศนะได้สมใจคักแล่นนี่จนหัวสุกหัวสนเนาะแล่นนี่อัน อันแล้วก็เต้นบ่แม่นบ่ได้แล่นนี่อันพายุได้แล่นนี่เต้น
พายุ และนี่เต้นยานมันโคมหัว
ย่านมันโขมหัวนะแล้วก็มักเห็บกระตกอีกเนาะทุกคนพายุเข้า
อืม
ว่าสิไปแบบ นานๆทีเขาจะได้ไปแบบเป็นหมู่จังซี่นะทุกคน พายุทางเข้าฟังมักเห็บตกอีกป่ะ ก็คือแบบน้องบอมน้องยูไปทัศนะมาเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ไปอ่ะทัศนะอีกมื้อที่หนึ่งเนาะเออมื้อที่สองเนาะเป็น
มื้อที่สอง ไปครึ่งมื้อ
ไปครึ่งมื้อแล้วก็จบแล้วเนาะทุกคนแล้วก็พอดีเลิกประมาณสี่ห้าโมงเลยหมู่ก็เลยว่าเออชวนไปลิ้นย่างลิ้นแคมของเอาบรรยากาศเพิ่นว่าเนาะ
เพราะบ่อนทัศนะมันอยู่ไกลโรงเรียน
ไปแล้ว เพราะว่าไปแล้วเอาไปเอามาอันได้บรรยากาศทางพัดลมทางพายุมักเห็บคักขนาดเลยทุกคน
ครบครบครบวงจร
นี่ อันบ่ได้อันเดอได้บ่แบบพายุเข้านะทุกคนบ่ได้บ่ได้ไปไสใดแล่นเข้าวัดก่อนเนาะเพราะว่าอันคุณพระช่วย <laughs> พระช่วยด้วยแล่นเอาตัวรอดไปหาอันวัดก่อนเนาะทุกคนเข้าวัดแล้วสิปลอดภัยเพิ่นว่า
วัด พระช่วยด้วย พระก็ไม่ช่วย
เข้าวัดแล้วเราสิปลอดภัยหั้นนะเราก็เลยว่าแล่นเอาตู้ชีวิตนี่แล่นเข้าวัดก่อนเนาะก็
ตูชีวิต
นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็เข้ามาเที่ยวหลายเนาะทุกคนนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรืออ่าจีนแล้วก็
อืม
อ่าประเทศผู้เป็นแบบต่างประเทศมาไกลเลยเนาะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดเราก็อาบน้ำเลยเนาะทุกคนรู้สึกแบบเมื่อยๆอิดๆจังเลยเนาะ
แอบบ่อาบน้ำแต่สวย <laughs> กิน
<laughs> บ่มันเมื่อยแฮะก็แล้วเราไปตากอันหมอกเออไปตากฝนหั้นนะ
อืม
เราก็เลยแบบโอเคเนาะทุกคนคลิปนี้น้องยูก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามน้องแฝดเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี